สำหรับวันนี้ก็จะขอปรารภเรื่องอสุภกรรมฐานสิบอย่าง สำหรับอสุภกรรมฐานสิบอย่างนี้เป็นกรรมฐานแก้ ราคะจริต หรือว่าจิตที่รักสวยรักงาม เมื่อแก้แล้วก็ทำลายไปเสียเลย หมายถึงว่าราคะมีสภาพเหมือนเสือ เสือที่กำลังจะกัดเราอยู่ เมื่อเราผลักเสือไปได้จับเสือมัดได้แล้วก็จงฆ่าด้วยอำนาจวิปัสสนาญาณ สำหรับอสุภกรรมฐานสิบอย่างนี้มีความมุ่งหมายอย่างเดียวกันคือแก้ราคะจริตเหมือนกันหมด ก่อนที่ผมจะแนะนำ ตามแบบแผน ก็จะขอนำ เอาแบบแผนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนมาแนะนำท่านเสียก่อน ให้ถือปฏิบัติตามนั้น ว่าการปฏิบัตินี่เราต้องปฏิบัติตามแนวที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนมา ไม่ใช่ว่าจะไปเลือกปฏิบัติตามชอบใจ การเลือกปฏิบัติตามชอบใจก็ทำได้แต่ว่าสงสัย ว่ามรรคผลที่จะพึงได้เนี่ยจะได้สมความปรารถนาหรือไม่อันนี้เป็นเรื่องที่เราไม่แน่ใจกันนัก สำหรับในแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ผมก็จะนำเอาพระสูตรตอนหนึ่ง ที่มีเรื่องเกี่ยวกับ อสุภกรรมฐานและก็พระได้สำเร็จอรหัตผล ความมีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารขอโทษ น่าจะกลัวจะเป็นพระเวฬุวัน หรือว่าพระเชตวันอันนี้จำไม่ได้แน่นัก เพราะว่าเวลาพูดนี่ไม่ได้นำมาพระสูตรมากลางพูด เป็นอันว่าที่ไหนก็ตาม ตอนนั้น องค์สมเด็จพระวิชิตมารได้ทรงรับ ท่านชายท่านหนึ่งบวชไว้ในพระพุทธศาสนาเป็นพระใหม่ สำหรับพระองค์นี้เป็นพระหนุ่ม ยังมีจิตใจชุ่มไปด้วยกิเลส ในขณะที่องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ทรงประทับอยู่ เธอก็ต้องปฏิบัติและฟังธรรมขององค์สมเด็จพระบรมครู แต่การการฟังธรรมของพระองค์นี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรเป็นผล นี่ฟังให้ดีนะ แม้แต่ท่านที่อยู่กับพระพุทธเจ้าเอง ที่ฟังคำสั่งสอนไม่มีผลก็ยังมี เป็นอันว่าจิตใจของเธอนี้ยังชุ่มไปด้วยกิเลส ยังมีกิเลสสมบูรณ์ วันหนึ่งไปบิณฑบาต เห็นนางสิริมามีคนใช้ประคับประคอง คือนางสิริมาคนนี้ในตอนนั้นท่านกล่าวว่าเป็นหญิงโสเพณี โสเพณีนี่เขาแปลว่าหญิงงามเมืองคือทำบ้านเมืองให้งดงาม เพราะอะไรเพราะว่าคนมันไม่จุนจ้านไปด้วยอำนาจของราคะกิเลส ถ้าใครเขามีราคะก็ไปปล่อยกิเลสกับหญิงงามงามเมือง บ้านเมืองก็เมืองมันก็อยู่เป็นปกติสุข ไม่ต้องมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับการ ทำลายแล้วก็ฆ่าหมายความข่มขืนแล้วก็ฆ่าอย่างสมัยนี้ ความจริงสมัยนี้ผู้หญิงงามเมืองก็มีมากแต่ว่าตามกฎหมายเขาบอกว่าไม่มี ในเมื่อตามกฎหมายบอกว่าไม่มีการตั้งกันการมีขึ้น ในสถานที่ใดก็ต้องหลบหลบหลีกหลีก บางทีก็ไม่ต้องหลบมากแต่ว่าลำบากในการที่จะเปิดเผย ความคลี่คลายด้วยอำนาจกำลังของกิเลสส่วนนี้มันก็เป็นไปได้ยาก เพราะไม่ใช่สาธารณะ เพราะให้เป็นสาธารณะราคามันไม่แพง ในเมื่อราคาไม่แพงคนที่มีเงินน้อยก็พอผ่อนคลายอารมณ์ได้ ในเมื่อเขาต้องลีลีลาลับกันแบบนี้ราคามันก็แพงในคนที่มีสตางค์น้อยไม่มีการผ่อนคลายอารมณ์ ก็ต้องใช้วิธีการข่มขืนแล้วก็ฆ่า หรือว่าข่มขืน เฉยๆแต่ไม่ฆ่า ไอ้เรื่องโลกีวิสัยอย่างนี้จึงมีในหน้ากระดาษหนังสือพิมพ์เสมอ ถ้ามีโสเภณีเสียจนดื่น การคลายอารมณ์ไม่ง่ายการฆ่าข่มขืนก็จึงจะไม่มีได้น้อยก็เกือบจะไม่มีเลย เห็นว่าเวลานี้มีดื่นสมัยก่อนนี่หาได้ยาก เพราะความลำบากในการคลายอารมณ์ไม่มี เป็นนั้นว่านางสิริมานี้ก็เป็นหญิงโสเภณีชั้นสูงเขามีไว้สำหรับสำหรับรับแขกเมือง เมื่อแขกเมืองมาในเมืองก็เชิญให้นางสิริมามาเป็นผู้รับแขกตามที่แขกต้องการ การรับแขกคืนหนึ่งในสมัยนั้นหรือวาระหนึ่งต้องใช้ถึงหนึ่งพันกหาปณะคือสี่พันบาท เงินสมัยนั้นกหาปณะหนึ่งคือหนึ่งตำลึง สมัยก่อนโน้น ทหารประจำการของเรามีเงินเดือน เดือนละสี่บาทเท่ากับหนึ่งตำลึง ค่าของเงินสูง แต่ว่าค่าตัวของนางสิริมาในวาระละ หนึ่งพันตำลึง ก็รู้สึกว่าราคาของแกดี ก็ก็มีฐานะดีมีคนใช้รูปร่างหน้าตาสวยมากที่มีนามว่าสิริมาก็เพราะว่าเป็นคนสวยมาก รูปร่างหน้าตาของเธอจับใจจริงๆสมกับเป็นยอดหญิงที่มีนามว่าหญิงงามเมือง และหญิงที่ทำพระนครให้งาม มาวันหนึ่งภิกษุหนุ่มองค์นี้เธอไปบิณฑบาต บังเอิญนางสิริมาใส่บาตรเธอก็ไปรับบาตรของนางสิริมา เห็นภาพของนางสิริมาแล้วก็มีความจับใจเกิดความรักในนางสิริมาขึ้นมาอย่างหนัก เมื่อความรักเข้ามาผูกพันจิตใจที่จะกินข้าวกินปลามันก็ไม่มี เธอกลับมาถึงกุฏิของเธอแล้วเธอก็วางบาตร ไม่กินข้าวนอนป่วย ป่วยเป็นโรคอยากมีเมีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็อยากได้นางสิริมาไว้เป็นภรรยา ในสมัยพระพุทธเจ้าอาการอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน จนกระทั่งข้าวในบาตรบูดบูดแล้วก็แห้งไป นอนมาอยู่หลายวัน แต่ความจริงวันที่เธอไปรับบาตรในวันนั้นขอพระอภัย พลาดไปเสียแล้วเวลานี้ท่านเป็นพระอรหันต์ไปแล้วต้องขอประทานอภัยท่าน ใช้คำว่าเธอไม่ถูกเวลานั้นท่านที่ท่านไปรับบาตรนางสิริมาก็เริ่มป่วยแล้ว แต่ว่าป่วยยังไม่มาก ท่านเกิดมีความรักในนางสิริมาขึ้นมา ความจริงนางสิริมานี่ทราบว่าดูเหมือนว่าจะเป็นพระโสดาบัน ถ้าจะถามว่านางสิงโสเพณีเป็นพระโสดาบันได้ไหมผมก็ตอบว่าได้ เพราะว่าถ้าเขาเป็นโสเพณีจริงๆศีลห้าเขาไม่ขาด ถ้าศีลห้าไม่ขาดก็เป็นพระโสดาบันได้เธอก็มีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ เรื่องอาชีพก็เป็นอาชีพเรื่องความเคารพในพุทธศาสนาก็เคารพมีศีลห้าบริสุทธิ์ เพียงเท่านี้ทำไมจะเป็นพระโสดาบันไม่ได้ เธอนอนยังข้าวแห้งในบาตรองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถเทศเธอก็ไปไม่ไปฟัง พระพุทธเจ้าก็ทรงทราบ ก็ไม่ทรงตรัสถามถึงภิกษุรูปนั้นปล่อยไปตามอัธยาศัย ต่อมาไม่ช้าไม่นานไม่กี่วันนางสิริมาก็ตาย พระเจ้าพิมพิสารจึงได้กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าเวลานี้นางสิริมาตายเสียแล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วมีความประสงค์อะไรบ้าง เพราะว่านางสิริมาเป็นน้องสาวของหมออาชีวโกมารภัจเป็นแพทย์ประจำพระองค์ พระพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่ามหาราชาขอถวายพระพรพระมหาวพิธพระราชสมภาร ขอให้เก็บศพของนางสิริมาไว้ก่อน จนกว่าจะท้าตถาคตจะสั่ง พระเจ้าพิมพิสารก็ปฏิบัติตามนั้นจนกระทั่งล่วงมาเวลาสามวันผ่านไป ศพของนางสิริมาขึ้นอืด น้ำเหลืองไหลตาปลิ้นโหลิ้นออก เป็นอันว่าน่าเกลียดน่ากลัว พระเจ้าพิมพิสารก็กราบทูลให้ทรงทราบ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงสั่งพระอานนท์ให้ประกาศกับบรรดาสงฆ์ทั้งหลาย ว่าวันนี้เราจะไปเยี่ยมนางสิริมา พระภิกษุทั้งหลายองค์ใดจะไปด้วยก็ได้แต่ความจริงเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรไปทางไหนพระทั้งหลายก็ตามไปหมด เมื่อข่าวว่าองค์สมเด็จพระบรมสุคตจะไปเยี่ยมนางสิริมาท่านไม่ได้บอกว่าเยี่ยมศพ ท่านบอกว่าเยี่ยมนางสิริมา พระองค์ที่นึกรักนางสิริมาอยากจะได้ก็ดีใจ เลิกหายป่วยมีกำลังใจ ลุกขึ้นล้างบาตรเช็ดบาตรดีแต่งตัวเรียบร้อยมีกำลังวังชาดี ก็ติดตามองค์สมเด็จพระจอมไตรไปสู่ที่พระลานหลวง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้นำศพนางสิริมามาที่พระลานหลวง แล้วเป่าประกาศให้บรรดาประชาชนมารวมกันพระเจ้าพิมพิสารก็ทำตามนั้น องค์สมเด็จพระทรงทันจึงทรงให้บรรดาภิกษุทั้งหลายดูศพของนางสิริมา ว่านางสิริมาเดิมเป็นสาวสวยคนสวยมาก แต่เวลานี้ภาพเป็นความสวยสดงดงามมันหมดไปเสียแล้ว นางแก้วสมัยก่อนกลายเป็นนางเน่าไปแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วให้ให้พระสงฆ์ดูพระองค์นั้นก็ดูด้วย ดูแล้วก็หนักใจคิดว่าไม่กี่วันนี้นางสิริมาสวยจับใจเหลือเกิน แต่เวลานี้นางสิริมาเป็นซากศพ ร่างกายของคนนี้มีสภาพไม่เที่ยงมันสกปรกแบบนี้ อยู่ๆดีๆก็แถมมาตายตายแล้วก็ดูอะไรไม่ได้ใกล้เข้าใกล้ก็ไม่อยากจะเข้าเพราะมันเหม็น หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงประกาศ ให้พระเจ้าพิมพิสารประกาศว่าใครมีความต้องการศพของนางสิริมาบ้าง ถ้าต้องการศพให้นำเงินมาหนึ่งพันกหาปณะตามราคาที่นางสิริมารับแขกหนึ่งครั้ง แต่ว่าคราวนี้มอบให้เลย ประชาชนทั้งหลายเงียบกริบ ไม่มีใครต้องการศพนางสิริมา ต่อมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้พระเจ้าพิมพิสารประกาศใหม่ ว่าเวลานี้ เราประกาศต้องการให้คนจ่ายเงินหนึ่งพันเพื่อค่าศพไม่มีใครต้องการ จะไปเป็นสมบัติแต่ว่าองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ประกาศว่าขอให้ฟรี ใครต้องการศพนี้ให้ฟรีเอาไปเป็นทรัพย์สมบัติของตน บรรดาประชาชนก็เงียบกริบอีกไม่มีใครปรารถนา สำหรับพระองค์นั้นก็ส่ายหน้า ให้ฟรีก็ไม่เอาแล้ว นางแก้วกลายเป็นนางเน่าอย่างนี้ไม่เป็นเรื่องไม่เอา ตอนนั้นไปองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ให้พระเจ้าพิมพิสารประกาศใหม่ ว่าถ้าใครต้องงานต้องการนางพินางสิริมาให้ฟรีเมื่อกี้พูดแล้วนี่ยัง ให้ฟรีก็ไม่มีคันไม่มีคนต้องการ ที่แรกใครต้องการเอาหนึ่งพันไม่มีคนเอา ที่สองต้องการให้ฟรีไม่เอาที่สามคราวนี้ว่าใครต้องการศพของนางสิริมาไปครอบครองเป็นคู่ครอง จะแถมเงินให้หนึ่งพันกหาปณะ คนทั้งหลายก็นิ่งส่ายหน้าส่ายใจ พระองค์นั้นก็ไม่คิดว่าไม่ไหว แถมเงินหนึ่งพันก็เอาไม่ได้แล้ว นางแก้วนางนกลายเป็นนางเน่าเหม็น เลอะเทอะแบบนี้เหม็นฟุ้งเข้าใกล้ก็ไม่ไหว เวลาจะยืนก็ต้องยืนเหนือลมอันนี้ไม่เป็นเรื่อง ไม่เอา หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงทำชาปนกิจ แล้วก็นำพระทั้งหมดกลับพระวิหาร สำหรับพระองค์นั้นมานั่งพิจารณาศพของนางสิริมาเอาขอโทษนะ เวลานั้นนั่นเองก่อนที่เขาจะเผาศพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็แสดงพระธรรมเทศนาโปรดแบบย่อๆว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นางสิริมานี่เมื่อเดิมทีเป็นหญิงที่มีความรูปมีรูปสวยสดงดงาม เป็นที่ต้องการของคนทุกคน ใครมีความประสงค์จะร่วมรักกับนางภิกษุนางสิริมาเพียงครั้งเดียวก็ต้องจ่ายเงินพันกหาปณะ แต่ถ้าว่าเวลานี้นางสิริมาปราศจากชีวิต การที่ขยับเขยื้อนกายสักนิดนางสิริมาก็ทำไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจิตออกจากร่างกายไปแล้ว ธาตุทั้งสี่มีความไม่สามัคคีกัน เมื่อธาตุลมหมดไปธาตุไฟก็ดับไปด้วยเพราะลมเป็นเครื่องปลนปลือให้ไฟทรงตัว เมื่อธาตุไฟดับไปธาตุน้ำกับธาตุดินเหลืออยู่ดินไม่มีไฟประคับประคอง ก็ถูกธาตุน้ำทำลายไหลเฟออกมา ในร่างกายของนางสิริมาที่มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไหล นองออกมาอย่างนี้แต่ความจริงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ได้มาจากที่อื่น มีอยู่แล้วในร่างกายของนางสิริมาและก็ในร่างกายของคนทุกคนในยามปกติที่มีชีวิตอยู่ แต่ว่าขณะนั้นธาตุทั้งสี่มีความสามัคคีกันมีกำลังสม่ำเสมอกัน มีจิตเป็นเครื่องบังคับ จึงระงับไม่ให้ของสกปรกที่มีอยู่ในร่างกายนี้ทั้งหมดหลั่งไหล หลั่งไหลออกมา เพราะร่างกายมีเนื้อแล้วก็มีหนังกำพร้าหุ้มห่อเข้าไว้ปกปิดความสกปรกภายใน แต่เมื่อจิตใจไม่มีโอกาสจะครองกายธาตุลมหมดไปธาตุไฟหมดไปร่างกายก็เละสิ่งทั้งหลายภายในก็ปรากฏหลั่งไหลออกมาอย่างนี้ เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงชี้แจงให้บรรดาภิกษุทั้งหลายและบรรดาประชาชนทั้งหลาย มีความเข้าใจชัดว่าร่างกายของคนและสัตว์มีสภาพสกปรก ที่เราประคับประคองกันเพราะความเข้าใจผิดคิดว่าสวยคิดว่างามคิดว่าดี แต่ส่วนที่เห็นว่าดีจริงๆนะมันเป็นที่ผิวหนังหน่อยเดียว ติดในผิวรักในผิวไม่ได้ติดในเนื้อรักในเนื้อ ไม่ใช่ติดใจในอวัยวะภายในคือมีตับไตไส้ปอดอาหารใหม่อาหารเก่าน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจจาระปัสสาวะ ไม่ได้ติดใจในนั้นเพราะมองไม่เห็นเพราะความโง่เป็นเครื่องปกปิดใจ ตามพระบาลีที่กล่าวว่าเพราะอวิชชาอวิชชาไว้ตัวโง่ ไว้บอกอวิชชาก็ยุ่งได้ทะเลาะกันนงก็บอกตัวโง่ซะดีกว่า เพราะตัวโง่มันปิดไปใจเนี่ยมันปิดบังใจจึงมองไม่เห็นเวลานี้เราเห็นแล้วทุกอย่าง ขอภิกษุทั้งหลายจงพิจารณาถึงความจริงอย่ายึดถือร่างกายว่าเป็นของสะอาด อย่ายึดถือร่างกายว่าเป็นของสวยสดงดงามอย่ายึดถือร่างกายว่าเป็นของดีความจริงมันเลวอย่างนี้ เมื่อองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรมจบ ก็ปรากฏว่าบรรดาประชาชนและพระส่วนมากได้บรรลุอรหัตผล เป็นอันว่าพระองค์นั้นก็ได้สำเร็จอรหัตผลไปด้วย นี่เป็นอันว่าศพของนางสิริมาช่วยเป็นครูสอนพระองค์นั้น ที่แรกเธอก็เป็นครูช่วยสอนว่าเธอมีความสวยสดงดงามในร่างกาย พระถ้ามีความติดใจในรูปของเธอก็ติดใจได้ทั้งๆที่เธอเป็นหญิงโสเภณีพระองค์นี้ก็ยอมตายเพราะขณะใดที่ไม่เห็นหน้านางนางพิสิริมาก็ไม่ยอมกินข้าว แต่เมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแนะนำหน่อยเดียวเธอก็ได้สำเร็จอรหัตผล นี่แหละบรรดาพระโยคาวจรทั้งหลาย แต่หากว่าท่านทั้งหลายจะเจริญอสุภกรรมฐาน ก็ยึดแนวทางที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงแนะนำพระและบรรดาประชาชนสมัยนั้น จงนึกถึงเรื่องนางสิริมาเป็นสำคัญ แล้วก็จงดูบุคคลทั้งหลายที่ท่านเคยเห็นว่าสวยและเวลาที่เขาตายมีสภาพเป็นยังไง ตั้งใจคิดหาตามความเป็นจริง หรือว่าดูสภาพชายหญิงที่เราเขามีความสวยสดงดงาม แล้วก็พิจารณาอสุภกรรมฐาน คือว่าคนที่ตายไปแล้ววันหนึ่งสองหนึ่งสองวันสามวันสี่วันห้าวันก็ตาม ไปดูสภาพความเป็นจริงว่าสภาพของซากศพอย่างนี้ มันมีส่วนไหนบ้างเวลาที่เขาเน่าแล้วเรามีความต้องการ แล้วก็จงอย่าลืมคำแนะนำขององค์สมเด็จพระวิชิตมาร ว่าสิ่งสกปรกทั้งหมดที่ปรากฏว่าที่มีอยู่ในตัวนี้ ไม่ได้มาที่หลังคือไม่ได้มาที่หลังจากสิ้นลมปราณแล้ว ทุกอย่างที่มันหลั่งไหลลงออกลงมาในขณะที่ตายไปแล้วนะความจริงของทั้งหมดเนี่ย ตามที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัสว่ามันมีอยู่แล้วแต่มันไม่แสดงออกมา เราก็จงใช้ปัญญา ว่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสมานี้เป็นความจริงหรือไม่จริงเพียงใด ถ้าเป็นความจริง ความจริงมันก็ต้องจริงไม่ใช่ถ้า ถ้าว่าจิตใจของท่านเห็นชายหรือหญิง ยังมีความผูกพันในผิวภายนอกว่างาม ก็จงประณามตัวเองได้ว่านี่เราเลวกว่าสัตว์เดรัจฉาน เพราะอะไร เพราะเราเป็นคนฟังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพลตามความเป็นจริงแล้วยังมองไม่เห็น ภาพของคนตายนี่เราเห็นเป็นปกติ แต่ความจริงยังไม่ตายสิ้นลมปราณแต่ตายจากความเป็นหนุ่มเป็นสาวเราก็ไม่ต้องการแล้ว ถ้าสมมติว่า เวลานี้คุณกัลยาเทียนสว่าง นางสาวไทยคนแรกของประเทศไทย ที่เขาประกวดกันถ้าจำไม่ผิดก็อาจจะเป็นพศสองพันสี่ร้อย เท่าไหร่เจ็ดสิบหก เป็นนางงามคนแรกของประเทศไทย อายุของเธอในเวลานั้นก็แก่กว่าผมมาก อาจจะแก่กว่าผมสักปีสองปีก็ได้หรือว่าไม่แก่ก็ไม่ทราบถ้าไม่แก่ก็ไล่ๆกัน ถ้าเธออยู่ถึงเวลานี้นั้นอยากจะทราบว่าใครมีความต้องการเธอบ้าง นี่เป็นอันว่าชีวิตยังไม่ตายแต่ความสาวมันตายไป ถ้าเราจะไม่ต้องการลูกสาวของเธอก็คงจะไม่ไหวอายุหกสิบเศษ แม่อายุหกสิบเศษลูกอย่างเลวๆก็ปาเข้าไปสี่สิบเศษ เห็นจะต้องเดินต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมคลานหนีแล้ว แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงชี้แจงไว้แบบนั้นแล้วก็พิจารณาหาความจริง ความจริงมันเห็นได้ง่าย ที่เราเห็นไม่ได้ก็เพราะอาศัยความโง่เป็นสำคัญ ผมไม่อยากจะพูดว่าโง่นะครับผมอยากจะพูดว่าบ้า ไอ้คนโง่นี่มันพอสอนได้แต่คนบ้านี่สอนไม่ได้ อยากจะถามว่าบ้าอะไรว่าบ้าหลงบ้ารักบ้าลูก บ้าผิวพรรณ ไม่ใช่บ้าความจริงไอ้บ้าผิวพรรณนี่มันเลวแต่คนบ้าจริงนี่ดีเป็นอรหันต์ได้ง่าย เป็นนั้นว่าขอบรรดาท่านทั้งหลายถือพื้นฐานในการเจริญอสุภกรรมฐาน ตามในที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้แล้ว ยึดคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว พิจารณาตัวเราเองด้วย พิจารณาร่างกายของบุคคลอื่นด้วย ว่าช่วยกันนึกเข้ามาประคับประคองใจ ในไม่ช้าท่านทั้งหลาย ก็มีหวัง ว่าจิตใจของท่านจะคลายจากอำนาจของราคะกิเลส ในที่สุดก็จะตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร เหมือนกับพระผู้เป็นพลานล่าสตรีองค์นั้นแต่ความจริงเธอไม่ได้ล่าด้วยกามารมณ์ เข้าไปร่วมรักล่าความรัก ล่าไปล่ามา เหยื่อที่ตัวล่าตาย เมื่อเน่าเข้ามาแล้วความต้องการในใจก็เกิดว่าไม่มี นี่ตรงนี้ละบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลาย ที่เราศึกษากันเราก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณาเห็นอย่างนี้ จึงจะชื่อว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินสีห์ ไม่ใช่เห็นแล้วแล้วก็ผ่านไปเห็นคนเน่าเบือนหน้าหนีไป แต่ว่าเห็นคนสวยใหม่เกิดมีความพอใจ คนประเภทนี้ก็เรียกว่าคนอะไร ต้องตอบได้ว่าคนบ้ารัก อรบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลาย สำหรับการเวลาที่แนะนำกันมาในวันนี้ก็หมดเวลาเสียแล้ว ฉะนั้นขอสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จงยึดถือคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรไว้ตามที่กล่าวมา ผลที่จะพึงได้แก่ท่านก็คือเข้าถึงที่สุดของความทุกข์มีความสุขเป็นอมตะสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีมีความปรารถนาสมหวังตามที่ท่านตั้งใจคือพระนิพพาน ให้ได้สมความตั้งใจทุกท่านเถิดสวัสดี